สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้ครับกับโต๊ะญี่ปุ่นนะครับแบบปรับระดับได้นะครับก็ตัวนี้นะครับก็จะมีความดีมากกว่าโต๊ะญี่ปุ่นทั่วไปนะครับเพราะว่านี่จ้ามันปรับระดับได้ตรงนี้นะครับเราสามารถเลื่อนปรับระดับได้ตรงนี้นะจ๊ะเห็นไหมครับและที่สำคัญนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าเฮ้ยพี่อันมันจะปรับระดับได้ไม่เท่ากันหรือเปล่านะครับเพราะว่านี่จ้ามีตัวล็อกเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราล็อกนะครับในแต่ละด้านในจุดเดียวกันเนี่ยความสูงมันจะเท่ากันนะครับก็ เป็นบางรุ่นเนี่ยมันจะแบบใช้มือปรับเองใช่ไหมอันนั้นอาจจะเกิดการเอียงได้แต่เนี้ยเขามีล็อกไว้แล้วนะครับดังนั้นก็จะ ไม่มีปัญหานะครับรวมถึงนะจ๊ะ นี่ตรงนี้นะครับนี่เอนได้นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับหมุนตรงนี้ถ้าปลดล็อกมันนี้ปุ๊บอ่าเราก็สามารถปรับระดับการเอนได้นะครับเอาองศาที่เราต้องการนะครับ และก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวนี้สามารถวางพวกโน้ตบุ๊กได้นะครับเออมีล็อกด้วยนะครับนี่อ่ะอันนี้ล็อกละ แล้วเขาก็มีนี่จ้าไม้นี่ให้ด้วย <laughs> ตึกนะครับเวลาเราวางเอียงๆใช่ไหมถ้าเกิดไม่มีไม้ตรงนี้กันนะครับวางโน้ตบุ๊กนะครับหรือแท็บเล็ตวางปุ๊บเนี่ยมันหล่นนะจ๊ะเขาก็ทำอันนี้มานะครับปุ๊บนี่ความจริงเนี่ยมีหลายสีนะครับแต่พี่อันชอบเป็นสีขาวก็เลยซื้อมานะครับและด้านบนนะครับก็สามารถวางของได้เหมือนกันนะครับที่จะให้ดูใจเห็นไหม นี่พวกแท็บเล็ตพวกอะไรก็ได้ถ้าเกิดเราอ่านเป็นหนังสือธรรมดาใช่ไหมครับเออเราจะวางแท็บเล็ตไปข้างบนก็ได้นะครับและก็ที่ชอบอย่างหนึ่งคือนะครับ วัสดุแข็งแรงนะจ๊ะ นี่และการเป็นอย่างเงี้ยก็จะทำให้เห็นนะครับ ค่อนข้างที่จะฐานค่อนข้างจะมั่นคงนะครับแต่นะจ๊ะ ตัวนี้นะครับก็ ถ้าสั่นแรงๆนะ ขยับแรงมันก็สั่น แต่ถ้าเกิดเราทำงานปกตินะ ก็ไม่มีปัญหานะครับมันอาจจะมีการ สั่นบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดวางแบบปกติธรรมดาเนี่ยไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเกิด เนี่ย เนี่ยขยับอะไรเงี้ยมันก็จะมีการสั่นบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีปัญหาครับ มันก็จะสั่นแบบนิดนึงอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่แบบแบบโต๊ะที่มันเป็นไม้ไงครับถ้าเกิดใครอ่ะชินไอ้ความเป็นโต๊ะไม้อ่ะนะครับไอ้อย่างนั้นอ่ะเวลาเราเขียนอ่ะมันไม่สั่นเลยนะแต่ข้อเสียมันคืออะไรครับมันปรับระดับไม่ได้ แล้วก็ นะครับ ระดับของไอ้ตรงเนี้ยมันปรับไม่ได้แล้วก็ตรงเนี้ยไอ้เนี้ยมันก็จะปรับไม่ได้แต่ถ้าเกิดเรา ต้องการความมั่นคงนะครับต้องไปแบบนั้นแหละที่มันเป็นไม้เลยเวลาเขียนเนี่ย เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่ไม่มีการสั่นอย่างที่ท่านเขียนปุ๊บเนี่ยแรงๆเนี่ยเอ้ยรู้สึกอันเนี้ยสั่น นิดนึง ดังนั้นนะครับก็เลือกเอาแล้วกันถ้าเกิดคนต้องการว่าพี่อันผมต้องการเขียนแบบเฮ้ยแล้วโต๊ะไม่สั่นเลยคุณก็ต้องใช้เป็นแบบไอ้พวกไม้นะครับที่มันอะไรแข็งๆอ่ะแล้วก็ฐานใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะดังนั้นอ่ะ ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดแบบเนี้ยมันก็ได้ความสะดวกเงี้ยพับเก็บง่ายด้วยนะครับนี่ตรงนี้สามารถพับเก็บได้ง่ายด้วย นะครับไม่มีปัญหาจะพับเก็บง่าย แต่ว่า สิ่งที่แลกมาก็คืออะไรครับ ความที่แบบว่ามันอาจจะไม่นิ่งแบบที่เราใช้โต๊ะอ่ะเพราะถ้าเกิดเพราะยังเคยใช้โต๊ะมาก่อนไงเมื่อเราเขียนแล้วนิ่งมากนิ่งมาก แต่ว่าตัวนี้พอมันเป็นแบบอะไรพลาสติกอลูมิเนียมแบบปรับได้เงี้ยมันก็จะมีความสั่นนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้สั่นแรงนะ แต่มันก็สั่นมีการสั่นนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้เมื่อเทียบกับราคาเพราะตัวนี้ก็ราคาไม่ถึงพันนะครับ ก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคละปรับสะดวกด้วย โอเคครับก็จบกันรีวิวคลิปวิดีโอที่นี้จ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เออเผื่อใครสนใจนะครับ เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ร้านให้แล้วกันนะจ๊ะอยู่ข้างล่างครับ